อยากเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลาต้องใช้งบเท่าไหร่ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมกันนะครับ วันนี้พามาชมที่ร้านนะครับ อันนี้เป็นร้านของ คุณแม่นะครับ วันนี้พาน้องๆนะมาเลี้ยงของเติมที่ร้านนะครับ พี่ๆก็ถามกันเข้ามานะครับว่าอยากเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำนะครับในเบื้องต้นนะครับที่ต้องใช้นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาที่เราอยากจะขายนะครับ ก่อนอื่นต้องดูก่อนนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่นะครับที่พี่ๆอยู่นะครับ ตกปลาอะไรกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตีเหยื่อปลอมนะครับ งานตกปลาหน้าดินหรือว่า งานหลิวสปิวนะครับ ก็ดูในพื้นที่ ตรงนี้นะครับที่ขายนะครับ ก็จะมีทั้ง งานหน้าดิน งานตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นหลักนะครับพี่ๆในโซนที่แม่ขายอยู่นะครับ ก็จะมี2อย่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ด้านหลังที่น้องๆกำลังทำกันก็คือเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับ ก็จะเป็นหลากหลายแบรนด์นะครับ ขนมปังลำนะครับพี่ๆครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ เหยื่อปลอมนะครับ ก็จะมีเหยื่อปลอมด้วยนะครับ หลักๆก็จะมี2ประเภทนะครับ งานตกปลาหน้าดิน แล้วก็งานตีเหยื่อปลอม แล้วก็สปิวนะครับ ก็เป็นงานสปิวก็อยู่ในตกปลาหน้าดินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหยื่อปลอมนะครับ ที่มีหลากหลายค่าย นะครับ ทีนี้นะครับ อุปกรณ์ในการ วางของนะครับ ก็จะมีเรื่องของสแตนนะครับ ตู้นะครับ แล้วก็ชั้นนะครับ ก็จะมี3สิ่งหลักๆ รวมทั้งด้านหลังที่มีผนังอยู่แล้ว เราก็จะใช้ตะแกรงนะครับ อันนี้หาซื้อได้ง่ายนะครับ ยึดติดกับผนังนะครับ เอาไว้แขวนนะครับ ส่วนชั้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่ได้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้นะครับ ที่เอาไว้วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ มีรอกตกปลา มีหัวเชื้อ มีทุ่น มีสายเอ็นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีของอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าน้องๆนะครับ ได้เลือกนะครับ แล้วก็มีสแตนนะครับ คันเบ็ด นะครับ3สแตนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของชั้น นะครับ อันนี้ชั้นวางขนมปังนะครับ2หน้านะครับ อันนี้ชั้นวางขนมปัง2หน้า ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ให้ได้เลือกกัน นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในการเปิดร้านนะครับ ก็มีชั้นมีตู้นะครับ อันนี้ผนังนะครับ เราก็ใช้ตะแกรงอันนี้ไม่แพงนะครับ เราก็ยึด เราก็ดูเหยื่อนะครับ ทีนี้เหยื่อเนี่ยเราก็ต้องเลือกเอานะครับ ว่าเราจะใช้ เหยื่อถูกหรือว่าเหยื่อกระแสนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าถ้าเป็นเหยื่อกระแสนะครับ หรือว่าเหยื่อแบรนด์นะครับ ก็ค่อนข้างจะขายง่ายนะครับ เพราะว่า สินค้าพวกนี้ได้ทำการตลาดมาบ้างแล้วนะครับทำให้ ลูกค้าก็สามารถนะครับเข้าถึงระบบออนไลน์ก็ไปดูรีวิวนะครับแล้วก็เดินมาที่ร้านนะครับก็สามารถ เลือกหยิบนะครับเหยื่อที่เขาไปดูมานะครับถ้าเป็นเหยื่อกระแสนะครับก็สามารถจะขายได้ง่ายกว่าสินค้านะครับอื่นๆที่ เป็นราคาถูกแต่ว่าไม่ได้ทำ ตลาดนะครับไม่ได้ทำ marketing นะครับก็จะมี2แบบนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังแล้วก็เรื่องของสายก็จะมีของสาย N แล้วก็สาย PE ก็ต้องดูแต่ในแต่ละพื้นที่นะครับว่าสาย N นะครับเราตกแม่น้ำน้ำไหลก็อาจจะใช้สายใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น25ปอนด์30ปอนด์หรือว่า40ปอนด์นะครับแต่ถ้าเป็นปลาบ่อนะครับถ้าเรายังอยู่ในพื้นที่ของสวายแข่งหรือว่าปลาบ่อนะครับก็อาจจะเป็น10ปอนด์12ปอนด์15ปอนด์หรือว่า20ปอนด์นะครับอันนี้เราก็ต้องดูแต่ละพื้นที่นะครับที่เรา ที่ตั้งของร้านนะครับพี่ๆครับก็เลือกเอานะครับส่วนรอกนะครับเราก็ดูว่าตกปลาหน้าดินก็ใช้เบอร์ 5,000 6,000 นะครับตีเหยื่อปลอมก็ 2,000 3,000 นะครับสปิวก็เบอร์ 1,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ให้พี่ๆนะครับได้ทำการบ้านก่อนนะครับว่าแต่ละพื้นที่นั้นนะครับ ใช้อะไรกันนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่า เรา ตำแหน่ง ที่เราวางนะครับเราอยากจะขายสินค้านี้ให้กับใครกลุ่มไหนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาทุกอย่างนะครับสินค้าทุกอย่างมาวางที่ร้านแล้วก็จะมีลูกค้ามาบางครั้งตำแหน่งนะครับ positioning นะครับที่เราอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับการตลาดในพื้นที่นะครับนอกเสียจากเราทำตลาดออนไลน์แล้วเรารู้นะครับ สินค้าที่วางขายที่ร้านแม่นะครับก็จะเป็นคันก็จะเป็นคันตกปลาหน้าดินคันตีเหยื่อปลอมคันสปิวแล้วก็คันกระบองนะครับหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ก็จะไม่ได้มีมากเท่าไหร่เพราะในกลุ่มที่เราขายอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นงานน้ำจืดซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีงานทะเลพ่วงมานะครับเราอยู่นะครับในภาคกลางนะครับส่วนขนมปังนะครับเราก็จะดูนะครับที่สินค้าบางครั้งนะครับสามารถเปลี่ยนได้เคลมได้เราก็ต้องดูกับผู้ขายก่อนนะครับว่าสินค้านะครับถ้ามีปัญหาเคลมได้ไหมนะครับเปลี่ยนได้ไหมสินค้าที่ลานะครับเปลี่ยนได้ไหมขนมปังนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะครับ อันนี้คันเบ็ดก็ดูเอานะครับอันนี้คันเบ็ดก็จะเป็นค่ายหลักๆอย่างเช่นอาชิโน่นะครับที่ราคาไม่แพง นะครับก็จะมีคันหมาป่าคันอาชิโน่คันไบสัน นะครับคันไบสัน อันนี้ก็อยู่ในคันกระแสตลาดอยู่แล้วนะครับที่ลูกค้า รับรู้กันอยู่แล้วทำให้สินค้าเนี่ย ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเราสามารถแนะนำง่ายนะครับแล้วก็ปิดการขายได้ง่าย นะครับ ก็ให้พี่ๆได้เลือกเอานะครับถ้า เอาง่ายๆ ถ้าเราอยากจะเอาสินค้ามาวางขาย เราก็ต้องดูนะครับว่าตลาดนะครับ ใช้สินค้าประเภทไหนนะครับ ถ้าเราสินค้าที่ บางครั้งยังไม่ได้ทำการตลาดหรือ marketing นะครับ ก็จะทำให้สินค้านั้นอยู่กับเรานานนะครับ ขายได้ช้านะครับแล้วก็ต้องทำให้เราเหนื่อยในการ present เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือบางครั้งลูกค้าอาจจะไม่รู้จักนะครับ ไม่เชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็ฝากพี่ๆนะครับ เอาไปคิดนะครับว่าเราอยากจะได้นะครับ สินค้าแบบไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองนะครับว่า เรา ส่วนตัวเราเป็นแบรนด์หรือว่าเราได้ทำการตลาดนะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่จะสามารถนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอกหรือว่าอุปกรณ์ตกปลาอย่างอื่นๆเนี่ยให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นนะครับ ที่จะซื้อสินค้าตัวนั้นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เอามาแนะนำกันนะครับ พี่ๆที่อยากเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เราก็ขายส่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอกนะครับ เนี่ย เราก็จะมีนะครับ รอกหยดน้ำรอก spinning เนี่ยค่ายอาชิโน่นะครับ ค่าย ไบสันนะครับ ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ อันนี้990 บาท ที่ราคาไม่แพงเนี่ยครับ เราก็จะเอามาไม่เกินพันนะครับ เราก็ต้องดูราคาในพื้นที่ว่าเราจะขายใครในพื้นที่นะครับ อันนี้รอกอาชิโน่460 บาท เนี่ยครับ อันนี้เบอร์พันนี่นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ คาริโอเบอร์2,000ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นทุ่นน้อย
ตะกร้ามีหลายใบตะกร้ามาวางใส่ตะกร้าเลย
ๆนะครับ งานหน้าดินนะครับ นี่นะครับ งานหน้าดิน <coughs> ก็จะเป็นสินค้าแบรนด์หลักๆนะครับ นี่ครับ สินค้าแบรนด์หลักๆ อย่างเช่นงานหน้าดินอย่างนี้ลำระเบิด ลูกค้ารู้จักดูใน YouTube ออนไลน์ มาถึงก็หยิบได้เลยนะครับโอเมก้า นะครับโอซาก้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นกุ้งป่นนะครับ ตกหลิวสปิวอย่างเงี้ย เราก็มีเหยื่อให้ อันนี้เป็นปลาป่นนะครับ เนี่ย อันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะรู้ครับควิดคิลเลอร์ แยมโลมะควิดลุงดอน เนี่ยครับ
เสร็จแล้วมันเอาไว้ตรงนี้ก่อน
เราก็สามารถขายสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ สินค้าพวกนี้นะครับ สินค้าพวกนี้พี่ๆอาจจะดูในแต่ละพื้นที่นะครับ ว่า เขาสามารถเปลี่ยนได้ไหม แล้วก็มีรถวิ่งผ่านไหมนะครับ เอาในใกล้ๆนะครับ บางครั้งสินค้าพวกนี้ ในแต่ละพื้นที่จะขายไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละพื้นที่จะขายไม่เหมือนกัน อย่างเช่นขนมปังก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน รวมทั้งภาคใต้นะครับ ก็ดูเอานะครับพี่ๆ วันนี้เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็ ให้ ทำการบ้านนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ กลุ่มตลาดลูกค้าเราเป็น ยังไงนะครับทำการบ้านก่อนแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เลือกซื้อสินค้านะครับ แบ่งราคากันนะครับ แบ่งกำไรกันนะครับ วันนี้เอามาประมาณนี้เอามาแนะนำกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ